นี่เอาครับ มาเที่ยวเมืองกาญทั้งที ถ่ายวิดีโอไว้หน่อย กาญจนบุรีครับ นานๆมาเที่ยวครั้งหนึ่ง ดูบ้านเมืองเข้าไปหน่อย
มีหม้อน้ำเพชรนะ
เอามาทำอะไร ฮะ
ไม่รู้ดิ
พี่ก็จ้องแต่หม้อน้ำอย่างเดียวเลย
เห็นมันมีหม้อน้ำอยู่
โลตัสโลตัสโลตัสเมืองกาญ
เสาก็เป็นรูปปลา เสาพุทธมณฑลเป็นรูปกินรี อันนี้มัจฉา
ที่เขาประกวดกันว่าจังหวัดไหนมีเสาแลนด์มาร์กอะไรที่ เอางบไปสร้างแบบเกินความเป็นจริงเห็นไหมเขาลงในเฟซกันหลาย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 
หลายจังหวัด
หลายที่
ส่วนมากจะเสาอะไรนะเสากินรี
เออ ไปตั้งวงถนนบนแลนพานก็มี แลนด์มาร์ค
ตามบ้านช่องยังเก่าๆอยู่เนาะ เมืองกาญเนี่ยเนาะ
อย่าง คนตึกกับตึกเล่าบ้านช่องสูงบ่มีเนาะ
หรือยัง หรือว่ามันเศรษฐกิจวะหรือว่าถนนไม่รัดไปได้นะ
ปกติก็ต้องมีตึกสูงๆตึกยังคือคล้ายๆกรุงเทพเลยล่ะ ยังไม่เท่าไหร่
ยังตรงอยู่แม่นบ่
ยังตรงอยู่ครับ โอ้โหมีเยอะด้วยไอ้เสาปลาเนี่ยเป็นไง
เมื่อกี้นี่ปลาหัวขึ้นอันนี้ปลานี่ฮะอะไร
อ่ ตั้งแล้วใช่ไหม
เริ่มว่ายตามปกติแล้วเมื่อกี้นี้ชูขึ้น
สูงเป็นแถวเลย
เส้นจราจรก็ไม่มีเลยทางมาลงมาลายลบแล้วก็โอ้ยเทศบาลเนี่ยทำไงวะ ดูป้ายดูป้าย ท่าเทียบแพ สวนสัตว์เปิด ยังไม่ทันได้เลี้ยวแม่นหน่อย
ยังครับยังตรงไปก่อน
11
ไปตรงอย่างเดียวตรงไปตามถนนเลย
7 4 8 9 เรียนกาญจนานุเคราะห์ อะไรเนี่ยไฟอะไรไฟแดง ไฟแดงแดงแทบจะไม่มี แสงเนาะแสงอ่อน หอนาฬิกา สงสัยเป็นแยกกลางเมืองอะเนาะมีหอนาฬิกานี่เนาะ หน่อยมีน้ำปังเลย
เอาว่าป่ะ
ต้องใส่น้ำปัง
สายสาย
เห็นมั้ย
สาย
งานอยู่แถวนั้นนะ
อ๋อเจอแล้ว อ่ะ อันลูกพี่ แกะหน่อย เอาให้ป๋าหน่อย
กินเลย
กินตอนนี้ก็อิ่มตัวน้องป๋า <laughs>
อิ่มไปมันดีแล้ว
ขาดไหม นั่นแพ็คดีจัง
ก็มันแพงตรงที่แพ็ค แพงตรงอุปกรณ์เลยนะ
อ๋อ
ขนมถ้าไปใส่ถุงสัก20
ไอ้ขนมนี่มันธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดา
มันแพงเพราะกล่อง
ใช่
กล่องมันก็ต้องทำให้เข้ารูปอย่างดี
ใช่
อ่าจัดไป ระวังร่วงลูกพี่ระวังร่วง
อ่ะป๋า
อ่า อ้าว มีถุงพลาสติกอีก
เอาติดถุงก็ได้
ติดถุงอีก
อ๋อ จะงัดยังไงอะโหมันดีเกินไปแล้วป๋า
นะมันห่อดีเลย
มันจะเละอะดิ
ก็พลิกเลยพลิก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 มา
ไฟแดงจะโดนเนี่ย
เอา
นั่นแหละ
ป๋า หยิบชิ้นหนึ่ง
อ่าอ่า
มันจะเละป่ะ
อ่า
ไฟเขียวเออ
อ่า
พี่น้อยเอา
อ่า
หยิบไปดิใส่กล่องนะครับ
เอาซะหน่อย เอาคืนไป
ใส่ไว้
โอ้โอ้แมวเอ้ย
<laughs>
เขาจะรุดมือเลยแมว
ของอะไรมันไม่แน่นอน อ้าวป๋าเอาไหม
เดี๋ยว ขอเบรกไว้ก่อน
<laughs> ว่าเลย ดูบ้านช่องมันล้างๆอย่างนี้กัน เงียบเงียบเงียบบอกไม่ถูก
มันมีตึกเฉพาะริมถนนพอพ้นในซอยก็เข้าไปก็เป็นบ้านธรรมดา
เออ
ไม่ถึงกับ
มันยังไม่เจริญ
ไม่ถึงกับเจริญมาก
ศาลเจ้าพ่อกวนอูไฟเขียว อาหารกรีนเฮาส์
นี่ปะที่เขาเรียกสุสานนานาชาติ
ฮะ
ไม่ใช่ปะใช่ไหม
ไม่รู้สิ ไม่ได้ดูป้ายเออน่าจะใช่นะ
อ่า
ใช่สุสานพันธมิตร
อ่า อ่า
อืมอืม
นี่เนี่ยตรงเนี้ยใช่เลย
ใช่
เนี่ยที่เขาฝังรวมกันนะ
เอ้ยทำไมเราไม่
อ่า
จอดล่ะ
จอดก็ได้ปะ
ฮะ
แวะทับแกะก็ได้นี่นะ
ใต้
ขาวดำ
ใต้ร่มไม้พอดีเลย
นี่ละ
เนี่ยขาวดำตรงเนี้ย
ได้
นี่ร่มไม้นี่เนี่ย
ขาวดำว่าขาวเหลืองเนี่ยนี่
เนี่ยแป๊บเดียวผมนั่งอยู่ไม่เป็นไร
หืม
มันก็ตลอดแนวเลยนะ
ใช่ไม่เป็นไรแป๊บเดียว
หืม
หรือเราต้องไปเข้าในซอยไหม
ไม่
ขาวดำขาวเหลือง
ขาวเหลืองดำเหลือง
นะ
ไม่มีแดงไม่เป็นไรจอดได้ชั่วคราว
เออไม่มีแดงเนาะ
จอดได้ไม่ใช่แดงใช่หนูจอดไม่ได้อันนี้ชั่วคราวจอดได้แป๊บเดียวอะ
ลงไปจะแชะ
น้อยจะลงป่ะ
ไม่ลง
ไม่ลงใช่ไหม
อันนี้แลนด์มาร์กนี่ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
โอ้
ผมสนใจกลางแดดเปรี้ยงๆกลางสะพาน
ไม่เอาด้วยเดี๋ยวก็
อ่า ไปไหนเลย หายไปไหนเลย
นี่แหละเขาเรียกสุสานนานาชาติผมเคยผ่านมาหลายปีแล้ว20 กว่าปีแล้วที่ไม่ได้มา
ผมไม่ค่อยจำไม่ได้เนาะ สุสานพันธมิตรเนี่ย
น้อย
ครับ
กระดาษมานะ
กระดาษทิชชู่